เมื่อกลิ่นอายงานจิตรกรรมคลาสสิกของโลกตะวันตกมาบรรจบกับบริบทของโลกตะวันออกและความเป็นไทยแบบร่วมสมัย เกิดเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองซีกโลกที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ และความเหลื่อมล้ำ Natee Utarit ในฐานะศิลปินร่วมสมัยระดับแนวหน้า ได้สร้างสรรค์ผลงานจากการศึกษาองค์ประกอบของสังคม บริบทของสรรพสิ่ง แล้วสื่อความออกมาผ่านงานศิลป์รูปแบบต่างๆ โดยมีลักษณะการเล่นแสงเงาและทัศนมิติในแบบของภาพถ่ายวัตถุในงานของนทีซ่อนอุปมาไว้ภายใต้สัญญาที่มุ่งเน้นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ จะเห็นได้ว่าเขาตั้งใจเว้นที่ว่างบางอย่างเอาไว้ในงาน เพื่อเปิดให้ผู้ชมเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้งานสมบูรณ์ ศิลปินมักชอบท้าทายตัวเองด้วยการสำรวจหาความเป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ผลงานแบบใหม่ๆ ผลงานของนทีเองก็สะท้อนให้เห็นถึงจุดนี้เช่นกัน จากผลงานยุคเริ่มแรกเมื่อครั้งเพิ่งจบการศึกษาที่เป็นแนว Expressionism สะท้อนถึงความกดดัน แรงขับภายใน และการดิ้นรนของอาชีพศิลปิน สู่งานในยุคหลังที่เป็นแนวเสมือนจริง ถึงแม้สไตล์ของภาพจะเปลี่ยนแปลงไป แต่แนวคิดและวิธีการใช้สัญญาเพื่อสะท้อนถึงประเด็นทางสังคมและรูปแบบงานที่เป็นปลายเปิดให้ผู้ชมตีความเองได้อย่างไม่มีถูกผิด ก็ยังคงอยู่ ราวกับเป็นแก่นกลางในการสร้างสรรค์ผลงานของ Natee Utarit